นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเนี่ยครับร่วมประกอบอาหารนะครับที่โรงครัวพระราชทานมท.1 ลงมือผัดข้าวกระเพราไก่ครับแล้วก็ทำไข่เจียวแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยนะครับแล้วก็นำคณะซึ่งก็ประกอบไปด้วยคุณซาบีดาไทยเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณธีรรัตน์สำเร็จวณิช รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและปลัดกระทรวงมหาดไทยครับไปร่วมรับประทานอาหารกับผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับที่ศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยดินโคลนถล่มที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับมท.1 เนี่ยได้พูดคุยและก็สอบถามรวมไปถึงให้กำลังใจกับผู้ที่เข้าไปพักอาศัยที่ศูนย์พักพิงจำนวน 28 ครัวเรือนรวมๆแล้วก็ 88 คนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเด็กผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการนี่คือที่อำเภอระแงะนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับมท.1 ไปที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ไปติดตามสถานการณ์น้ำภาพรวมของนราธิวาสปัตตานียะลาแล้วก็ที่สงขลากำชับให้ดูแลเรื่องของการประกอบอาหารที่สะอาดมีคุณภาพแล้วก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนให้ครบทั้ง3มื้อแล้วก็เพียงพอในการดำรงชีพครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะประสานกับกรมบัญชีกลางครับเพื่อที่จะขยายวงเงินทดลองราชการในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดจาก 20 ล้านบาทเนี่ยเป็น 50 ล้านบาทเร็วๆนะครับ
แน่นอนตอนนี้หลายจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นปัตตานีนราธิวาสก็จะสามารถดึงงบประมาณซึ่งเป็นงบฉุกเฉินมาใช้ในการช่วยเหลือประชาชนก่อนได้แต่ความช่วยเหลือหลักๆจากนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นประธานการประชุมครม.นอกสถานที่ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่นายกรับทราบถึงสถานการณ์น้ำในหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ค่ะสาเหตุหลักๆมาจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องปริมาณน้ำมากและการระบายที่ล่าช้าแล้วก็เปิดเผยถึงข้อสั่งการนะคะให้นายอนุทินพร้อม4รัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามการแก้ปัญหาหน้างานและยังวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รายงานสรุปเป็นระยะระยะโดยสั่งการให้เร่งระดมทุกสรรพกำลังให้การช่วยเหลือค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็รัฐบาลก็ได้สั่งการให้ทางสอบต.นะคะได้ประสานงานกับทางสปช.นะคะส่วนกลางให้เร่งรัด การจัด ทำงานนะคะทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นในด้านของอาหารการประกอบอาหารนะคะรวมถึงครัวโรงครัวพระราชทานนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้อพยพพี่น้องนะคะจากพื้นที่ที่มีน้ำท่วมสูงนะคะแล้วก็หน่วยแพทย์ทางสาธารณสุขต่างๆก็เตรียมในเรื่องของยาเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องที่โรคต่างๆที่จะมาพร้อมกับน้ำท่วมนะคะแล้วก็ได้ตัวดิฉันเองได้เร่งในเรื่องของการเยียวยานะคะว่าระหว่างนี้ที่ดูแลพี่น้องประชาชนนั้นให้ดูเรื่องการเยียวยามาตรการเยียวยาเนี่ยควบคู่กันไปเลยเพราะจะได้ประชาชนก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะเหมือนทางที่ทางจังหวัดของเชียงรายเชียงใหม่พวกนี้นะคะก็ไม่ได้รอนานค่ะ
ครับแน่นอนนะครับว่าน้ำท่วมแบบนี้ฝนตกหนักแบบนี้นะครับก็เป็นอุปสรรคกับการเดินทางกับการสัญจรโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางทางรางนะครับ ก็ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทางแล้วก็งดเดินขบวนรถในเส้นทางสายใต้จำนวน10ขบวนด้วยกันเป็นการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับมีการปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทางทั้งเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับจำนวน2ขบวนด้วยกันครับ แล้วก็มีการงดเดินขบวนรถนะครับทั้งเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับจำนวน8ขบวนตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอในเวลานี้นะครับทางการรถไฟบอกว่าระหว่างนี้เนี่ยได้มีข้อกำชับให้เจ้าหน้าที่จัดที่พักคอยและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้โดยสารนะครับและผู้โดยสารที่มีตั๋วถ้าไม่ประสงค์จะเดินทางก็สามารถที่จะติดต่อขอคืนเงินค่าตั๋วโดยสารได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศเลยครับ